สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถโมเดลคันนี้ครับ คันสีขาว Toyota Alphard คันสีขาว อัตราส่วนประมาณ1:32ครับทุกคนพี่กิตไปได้มาจากใน TikTok นะเห็นเขาวางขายราคาประมาณนะทุกคนประมาณ100กว่าบาทประมาณ120 130นะแล้วแต่ร้านนะครับทุกคนเห็นตอนแรกเห็นบอกว่าเป็นอลลอยแต่เท่าที่ดูมาดูกันครับจะเป็นคันสีขาวในลักษณะนี้นะครับ ดูแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับทุกคนเป็นพลาสติกแบบแข็งๆทั้งคันเลยนะโอ้ตอนแรกคิดว่าเป็นอลลอยจะมีส่วนผสมของโลหะนะที่ไหนได้นะครับเป็นพลาสติกทั้งคันมาดูใต้ท้องรถก่อนนะนี่ใต้ท้องรถก็ไม่มีรายละเอียดอะไรบอกนะจะมีบอกแค่เพียงว่าเป็น Made in China แล้วก็มีที่ใส่ถ่านนะครับมาดูตัวรถโดยรอบนะนี่ก็จะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้านะ ขอบกระจังหน้าโครเมียมนะสไตล์อัลพาร์ดเขาด้านข้างนะนี่ก็จะมีล้อมาให้นะครับในส่วนของประตู นะครับประตูแล้วก็มีซันรูฟมีภายในให้ด้วยนะภายในจะเป็นออกสีเหลืองๆอ่ะมาดูเขาจะเปิดได้ด้วยทุกคนนี่จะมีส่วนที่เปิดได้อ่ะ นี่นะ นี่ประตูหน้าเปิดได้เห็นไหมมองเห็นภายมีพวงมาลัยด้วยทุกคน นะครับประตูเปิดได้สองข้างนะเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับนี่เนี่ยเป็นพลาสติกแล้วก็ในส่วนของประตู เนี่ยเบาะหลังนี่ก็นี่มีตัวเลื่อนให้เปิดนะครับทุกคน นี่นะนี่เลื่อนเปิดได้ทั้งสองด้านเลย นะครับเปิดได้เปิดได้นะนี่เนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด นะ เห็นไหมนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะ นี่ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายมาให้นะเหมือนของจริงครับทุกคนแล้วก็นี่ เปิดได้5จุดเลยนะประตูหน้า2จุดแล้วก็ประตูด้านหลังแล้วก็มีด้านท้าย นะครับเปิดได้5จุดนะใครชอบ Toyota Alphard นะถ้าไม่ติว่าเป็นพลาสติกนะก็ โมเดลตัวนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนอกจากนี้นะทุกคนเขาก็มี ฟังก์ชันนะมีเสียงแล้วก็มีไฟเดี๋ยวลองกดเนี่ยเราก็ จะวางไว้แบบนี้นะคนกดด้านหน้าลง เนี่ยนะจะเป็นเสียงเหมือนสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ไฟหน้าติดนะครับนี่ ประมาณนี้บางทีก็อาจจะเป็นเสียงดนตรีสลับกันไป เนี่ย นี่ครับแบบนี้นะมีเสียงมีไฟแล้วก็เปิดประตูได้นะครับนี่ มาดูฟังก์ชันการวิ่งนะจะเป็นแบบเฉื่อยแบบลานเฉื่อยทุกคน นะดันไปข้างหน้า นะดันลานแบบนี้นะให้ลานมันหมุนแบบนี้ครับนี่ แบบนี้ครับทุกคนแล้วก็จะปล่อยวิ่งไปนะครับ เป็นลานเฉื่อย เนี่ยก็สวยใช้ได้นะครับ ใครชอบ Toyota Alphard ก็ลองไปหาดูนะ เดี๋ยวพี่กิตเทียบให้ดูกับ1:64นะ นี่1:32 1:64 Alphard ก็จะประมาณนี้เทียบกันแล้วก็ โอ้ใหญ่กว่าอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นเขาบอก1:32ก็ค่อนข้างใหญ่เลย ใครชอบก็ลองไปจัดกันได้ครับทุกคนครับ สนใจก็ลองไปหาดูครับ Toyota Alphard ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งคัน แต่ก็สวยใช้ได้ราคาก็ประมาณ100กว่าบาท ไปหาดูตามช่องทางออนไลน์เห็นมีขายอยู่หลายร้านเหมือนกันครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ